ยังไม่เคลียร์สัญญาเราเลย
ศูนย์การแสดงสินค้าแห่งนี้นะครับท่านที่เพิ่งเดินทางมาถึงไปอีกประตูนึงเลยนะครับ ครับสำหรับผู้ที่ไม่
แล้วเกษตรกรนะครับบางรายเขาก็จะมีแผง
หน่วยงานของท่านนะครับขอให้ท่านเตรียมความพร้อมและขอ
ถ่ายเสร็จแล้วหลบเลยนะครับถ่ายเสร็จได้ภาพแล้วขยับเลยนะครับขอบคุณครับ
ทำแล้วต้องมีตลาด
ขยับเลยนะครับ ถอยหลังเลยนะครับ ขยับเลยครับขยับเลยครับขยับเลยครับ
แบ่งมันมา เป็น นู้นด้วยว่า แต่เด็กเขาขายเมื่อไหร่ มาด้วย นี่แหละมันเป็นสินค้า
แต่ผ้าเนี่ยจะได้ราคาดีมากเลยตอนนี้เราเริ่มทำส่งออกไปฝรั่งเศสยุโรปได้
ได้อร่อยจริงป่ะ
ใส่กระชงครับ
ท่านครับ
ให้ดูเรื่องนายกครับแบบเบิบเลยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ทำเองเปล่า วันนี้ขายเองขายเอง
ขอบคุณนะครับโทษนะครับขอนิดนึง
ตั้งใจ อุตสาหกรรม เครื่องสำอาง รางวัล
ตามมุมผมหน่อยนะ
ไปนอกครับ อะไรนอกผ้า อะไร ผ้าดาวอ่ะ อันนี้ต้องเป็นไทยอะไรเนี่ย เลี้ยงเองเหรอ ซื้อจากชาวบ้านมา ซื้อราคาถูกไม่ต้องมองหน้ามองหน้าทำไมตอบฉันนี่ เอ๊ะทั้งหมดไม่ได้
นี่คือจุดเด่นของจังหวัดตากหินกระดิกทั้งหมดอยู่ที่ตากไม่ใช่อ่างศิลา
เหรอ
ไม่ใช่ หินกระดิก ไม่ใช่อ่างศิลา
ขายดี
เดี๋ยวมีมื้อเย็นมื้อกลางวันครับ
ขายดีค่ะ
อร่อยที่สุดของ อร่อยที่สุดของอำเภอเมืองครับ
ทานได้เพราะหิวข้าว
ค่ะ
เดี๋ยวกลางวันที่โต๊ะมี
ท่านนายกครับอยู่นี่ดีกว่าครับท่าน
นายกครับ
เกี่ยวอ่ะ
อย่าเปลี่ยนครับอย่าเปลี่ยนครับ
ได้
พี่บังครับพี่
ไปเลย ยังไม่ให้ช่องเจ็ด ให้ช่องเจ็ดเข้า ในรายการ
ตั้งกล้องนะครับ
วิดีโอ
ครับท่านครับเป็น แผนที่1 ต่อ 10,000นักแสดงเขตพื้นที่เมืองแม่สอดและเมืองดีนะครับถ้าเราอยู่ที่ตรงบริเวณนี้นะครับอยู่ตรงนี้นะครับจุดนี้จะเป็นสะพานแห่งใหม่นะครับ
ที่เราออกแบบไปไหม
ใช่ครับตอนนี้ที่กรมทาง JQ สองฝั่งนะครับที่กรมทางเป็นผู้ดำเนินการแล้วก็เชื่อมไปกับท่าสายทวด
แล้วเราเตรียมแผนสองไปตรงโน้น
ครับตรงนี้ครับที่ของกรมทางมีประมาณที่จะทำฝั่งนี้
มีไหม
ตอนนี้จะอยู่เราวางผังไว้ครับแต่ว่าในการดำเนินการก็ต้องลงพื้นที่แต่
คนพิจารณาเองนะครับเขาสร้างบ้านแปลงเมืองเพียง14ตำบลในเขตพิเศษแบบที่คุณคิดขึ้นมานำเสนอขึ้นมาว่าจะแปลงไหนได้ที่จะเป็นปัญหามีข้อขัดแย้งเพราะทุกแปลงเนี่ยบริเวณดำเนินการทั้งหมดมันเป็นที่ยิ่ง area ของแม่สอดทั้งหมดมันเป็นทองคำหมด
เพราะนั้นต้องฝากไว้กับพวกท้องถิ่นอบตอบจเทศบาลกำนันผู้ใหญ่บ้านไปทำเข้าใจที่ว่า ถ้ามันจะสร้างบ้านแปลงเมืองกันเนี่ยมันต้องช่วยกันแบบนี้ แล้วเขาจะได้ประโยชน์อะไรจากตรงนี้ ไม่ใช่บอกโรงงานจะอยู่ตรงนั้นตรงนี้เขาก็ต่อต้านตลอดนั่นแหละเพียงแต่ว่าทุกอย่างเข้ามาหนึ่งส่งเสริมในธุรกิจในพื้นที่ สร้างให้ดีให้มันใหญ่ขึ้น ตรงไหนเขาอยู่ตรงไหนก็เอาตรงเดิมหรือจะย้ายขยับก็แล้วแต่สองถึงจะเอาข้างนอกมาเสริม พูดอย่างนี้แต่ถ้าบอกเอานี่มันไฟไม่ใช่เขาก็ต่อต้านตลอดเขาไม่ต้องการ เราก็ทำไม่ได้ไงเพราะนั้นมันอยู่ที่กลยุทธ์เราว่าจะทำยังไง ให้ชาวบ้านเขาร่วมมือกับเรา แล้วก็เขาได้ต้องอธิบายเขาว่า S I E A C คืออะไรเขาได้จาก A C วันนี้ยังไม่รู้เลย นะสองได้จาก A C สองได้จากเขตพิเศษเขาต้องเป็นคนได้ในพื้นที่เขาได้อะไร ธุรกิจเศรษฐกิจต่างมันจะดีขึ้น การค้าขายธุรกิจเชื่อมต่อมันเกิดขึ้น ไอ้คนยากคนจนจะได้จากตรงไหนไม่เขาไม่ได้จากโรงงานท่านอยู่แล้ว แต่เขาได้ธุรกิจอื่นๆที่มันเชื่อมโยงเช่น อะไรสถานร้านค้าประกอบการซักเสื้อผ้าคนงานจัด อะไรการบริการท่องเที่ยวเนี่ยอธิบายเขาแบบนี้ดิ
ครับ
อย่าอธิบายว่าประเทศได้ดีในโดน จังหวัดได้ดีโดนมาจนได้อะไรพูดก่อน
ครับผม
มันถึงจะไปได้ทุกวันนะ
ครับ
ประเด็นนี้
ครอบไปเฉย คือมันครอบลงไปวางแผนเฉยแหละ
แล้วก็ใช้ทำให้มันเป็นอย่างนั้นค่อยๆทำ แล้วก็
เส้น
อีกเส้นก็คือกาญจนบุรีแถวนี้นะครับ แล้วก็กรุงเทพเชียงใหม่
อันนี้มันจะยากไหม
ญี่ปุ่นไม่ค่อยสม
2นะครับแล้วก็มี BCF หรือ CAQ ตรงนี้ฮะฝั่งไทยครับข้ามมาเป็นสะพานข้ามแม่น้ำเมยแห่งที่2ครับขนาด4ช่องจราจร700กว่าเมตรครับท่านครับก็ไปครับ
ไอ้นี่ครอบกันอยู่แล้วเนี่ยมันอันเดียวกันนะ
อันเดียวกันครับท่านครับ
อันเดิม เมื่อกี้ไอ้เส้นนี้กับเส้นนี้ที่ดูโน่นสะพานใหม่อยู่โน่น
ใช่ครับ
ไอ้นี่คือพื้นที่ป่าที่อะไรล่ะ
เขต
เขตพิเศษกำหนดไปว่าไงร่วมทุนหรือเปล่าขอหมด
เราออกให้ครับตรงนั้นตรง
สะพานนะ
ฝั่งนี้ฮะ
แล้วตัวสะพานน่ะ
นี่ครับท่านครับ
เราออกให้
เราออกให้ครับ
เดี๋ยวมีน้ำไปสาร ดูให้อยู่แล้วแต่ว่า อ่านแล้วอ่านมาแล้วล่ะ ยังไม่ได้งบประมาณ
ครับมีส่วนที่ยังไม่ได้งบประมาณ
ปัญหา
1,000 ล้าน
สถานที่ได้ยัง
ติดปัญหาป่าติดปัญหาป่าครับ
ติดปัญหาป่า
ในส่วนแรกเรามีงบแล้วประมาณ700 ล้านกำลังดำเนินการอย่างเช่นก่อสร้างสถานีแม่สอดชั่วคราวคิดว่าประมาณ 29 กันยายนนี้จะแล้วเสร็จ
นี่เป็นชุดสาธิตปฏิบัติการเชื่อมติ๊กครับช่างเชื่อมติ๊กนะครับ ถ้าหากว่าช่างเชื่อม ไม่สามารถควบคุมได้ก็จะมีเสียง alarm ครับแต่ถ้าหากว่าเขาควบคุมได้ก็จะไม่มีเสียง alarm ครับ
แล้วมีการพัฒนาเท่าไหร่กี่รายนะตอนนี้76เหรอเป็นภาคอะไรบ้างทำอะไรบ้างเป็นกลุ่มอะไรบ้าง ก็ก่อนอื่นผมขอขอบคุณนะครับ แล้วก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งวันนี้ก็นับเป็นโอกาสอันดี ที่ผมในนามของรัฐบาลหัวหน้ารัฐบาล พร้อมคณะรัฐมนตรีหลายท่านนะครับมา เยี่ยมจังหวัดตากนะครับแล้วก็ติดตามความก้าวหน้าในการ พัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษ ถ้าหากว่าเราสามารถทำได้สำเร็จมันก็จะเป็นแนวทางในการที่จะขยายไปสู่ในนะครับซึ่งเรามีทั้งหมด6พื้นที่เขตพิเศษในปีนี้นะ58พวกเราที่มาเนี่ยทราบอยู่แล้วเพราะว่า เป็นปัญหาแรกเริ่มเดิมทีเป็นอย่างนี้ทุกที่ทุกจังหวัด ประเด็นสำคัญของผมคือความร่วมมือความจริงจังของราชการให้มันดีขึ้น แต่สิ่งที่ผมเตือนอยู่อย่างก็คือการสอดนะครับ วันนี้ทุกคนในจังหวัดตากโดยเฉพาะยิ่งในอำเภอแม่สอด นะแล้วก็3อำเภอ ในจังหวัดตากใช่ไหมที่ มีพื้นที่อยู่ในส่วนนี้เนี่ยจะต้องร่วมมือกันทุกภาคส่วนตั้งแต่ผู้ว่า ในส่วนของอะไรท้องถิ่นเทศบาลอะไรก็แล้วแต่อบจอบตทั้งหมดกำนันผู้ใหญ่บ้านประชาชนทุกคน